ราวของกฎจรรยาบรรณค่ะ หนึ่ง ไม่ชวนสมาชิก Top Up Tourist ไปทำธุรกิจอื่นๆนะคะ เราไม่สมควรที่จะทำอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าผิดกฎจรรยาบรรณ เพราะว่าท่านถ้าเข้ามาสู่ธุรกิจของเรา เข้ามาในบริษัทของเรา เพื่อที่จะมารอชักชวนสมาชิกของเราออกไปทำธุรกิจอื่นๆร่วมกันกับท่าน อันนี้ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง สองค่ะ ไม่ชวนสมาชิกให้ลาออกมาสมัครในสายงานของตน ถ้าท่านเข้ามาในธุรกิจของเราแล้วนะคะ มาเจอเจอบุคคลที่ท่านเคยทำงานด้วย และคิดหวังว่าเขาเป็นบุคคลที่มีศักยภาพในการทำงาน แล้วเราอยากจะได้เขามาร่วมในสายงานของตนเอง เพื่อใช้กลอุบายในการที่อยากจะได้เขามาร่วมกับตัวเอง ให้เขาแนะนำให้เขาลาออกแล้วมาสมัครใต้สายงานตนเอง ก็ไม่สมควรทำอย่างยิ่ง เพราะว่าเราจะต้องให้เกียรติสายงานแต่ละสายงาน ที่ท่านได้แนะนำบุคคลคนนั้นเข้ามาร่วมในธุรกิจของเราด้วย สามค่ะ ไม่ทุจริตยักยอกเปิดแอปพลิเคชันเงินของ downline upline หรือ sideline อันนี้ผิดกฎจรรยาบรรณมากๆเลยนะคะ เพราะว่า boss ของเราทั้งสองท่าน ท่านได้แจ้งเตือนและประกาศเตือนสมาชิกของเราไปแล้วนะคะ ไม่สมควรทำ สี่ค่ะ ไม่พูดโฆษณาสินค้าจนเกินความเป็นจริง ข้อนี้นะคะ boss ของเรานะคะ ท่านเคยเตือนของเราแล้วนะคะ ในเรื่องของ โบมา ไอ ซี เอส ของเรานะคะ นวัตกรรมตัวใหม่ของเราตัวนี้นะคะ อย่านะคะ อย่าพูดเกินความเป็นจริงในเรื่องของการโปรโมทสินค้าของเราว่า ขับไปชาร์จไปนั่นเองนะคะ ให้เราพูดใน เรื่องราวของรถของเราวิ่งและได้ในระบบ long range หรือว่าวิ่งได้ระยะทางไกลๆมากกว่าพันกิโลนะคะ แล้วก็ห้าค่ะ ไม่ยืมเงินไม่ตั้งวงแชร์ upline downline sideline เพราะจะทำให้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเกิดปัญหาในเรื่องราวของการทำงานอยู่ร่วมกัน ไม่สมควรที่จะชักชวนหรือว่าชวนเพื่อนๆในสายงานหรือว่าต่างสายงานมาร่วมตั้งวงแชร์กันนั่นเองนะคะ หกค่ะ ไม่ตีปาหน้าไซหมายถึงไม่ได้นำพาเข้าคฤหาสน์เข้าบริษัท หรือเข้าห้องเรียนรู้ของ Top Up Tourist ของเรา แต่กลับมาดักรอ หรือมาทัก add ไลน์ในห้องเรียน เพื่อมาสมัครกับตนเอง ถือว่าสร้างความน่ารังเกียจและความแตกแยกให้กับสมาชิกเป็นอย่างมาก ตรงนี้ก็ไม่สมควรที่จะทำ และวัฒนธรรมขององค์กรนะคะ American Care หมายถึงการเดินทางหรือการจัดกิจกรรมต่างๆ ในทุกๆครั้งนะคะ แต่ละพื้นที่ที่เรามีการจัดเรียนรู้ โอ พี พี กันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่าง Upline Sideline Downline นะคะ ทุกๆกิจกรรมมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ค่าอาหารการกิน ค่าสิ่งของค่ารับของรับรองต่างๆนะคะ ทุกสิ่งอย่างล้วนมีค่าใช้จ่าย เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันบริหารนะคะ เพราะว่าจะไม่โยนภาระให้ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ การทำงานที่เราจะประสบความสำเร็จ เราจะต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งที่เราจะอยู่ร่วมกันได้ และก็จะเดินจับมือก้าวไปบนเส้นทางของการเป็นมหาเศรษฐีและประสบผลสำเร็จในธุรกิจ Top Up Tourist ของเราค่ะ